แม่ฮะ
กูได้น้ำลูกค้า
เอ้ยโอนี้
อืม
รอดรอดไม่รอดอยู่วะเขาเห็นรอยกูแล้ววะจะบอกให้
ตามปะ
แน่นอน เขาเตะแบ็คทำไมวะ โอ้เช็ด เฮ้ย บอดยากมากๆบอดยากจัดจัด
<coughs> ความรักทำให้คน
บอดยากจัดจัด
ตาบอด ความรักก็เหมือนกับคำ
คือคำที่ยิ่งใหญ่
คนละเพลง
อ๋อ
ที่มาเมื่อไรต้องได้กลิ่น
มีกั้นขำป่าวะเอามีกั้นขำมีกั้นขำ
เดี๋ยว perk อะไรวะ perk กั้นขำ แบบโดนไล่ไปแล้วแบบยังไงอะแบบมันมันคึกอย่างเงี้ยแบบ
กัน
<laughs> กั้นขำคืออะไรอะมึงเตรียมมากูก่อนเดี๋ย
กันหน้าต่างกันหน้าต่าง
มันเป็นศัพท์เฉพาะอะ อ๋อ กูว่ากั้นขำอะเราควรเอาไปเป็นกัดฟันเว้ย
<laughs>
วายไอ้หนุ่มหน้ามนคนไร้ใจ
อะไร อ่า อะไรมึงใช่ไหม
เขาเดินมาที่ที่เครื่องที่กูซ่อมอยู่เมื่อกี้แล้ว แล้วคือแบบ
คือแบบ
แล้วคือแบบ
เขามองกูอะ
แล้วคือแบบแล้วคือเขา step คือกูอะเห็นเห็นเขาเดินมาแล้วเว้ยกูก็ออกมายืนต้นไม้ แล้วแล้วเขา step back แล้วกูวิ่งสวนไปอะ
อ่ะฮะ
<laughs> เขาไม่เห็น
เขาแปลงร่างได้
แปลงได้ก็แปลงเนี่ย ล้ม <laughs> โอ
โอ้โห
my god
ออกไปให้หมดหลบไปให้หมดกูเองอันเนี้ยอันนี้กูเอง
มาแล้ว เขามาแล้ว
เออ้
โอ ยล้มไม้เลยเหรอ
ไม่ได้ล้มไม่ได้ล้ม
อ๋อ
เอาเขาทุบอ๋อ
เขาเห็นกูแล้วเขาเห็นกูแล้ว
เอ้ย
เจ็ดสิบสี่คูณสองร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่เจ็ดสิบสี่คูณสองร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่
ได้ ได้ เออขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหม
คำตอบก็คือนะครับ
เขาบอดยากอ่ะ
แตก
กูช่วยไม่ได้ ปกติกูช่วยไม่ได้ละ
รักษาใครไว้ไม่ได้เลย
เขาแปลงร่างได้ยังนะ ยังได้
<coughs> เอ่อเอ่อยังไม่ได้ อย่าเพิ่งมาช่วยนะกินข้าวอยู่
เอา
ไม่ไม่หมายถึงถ้าถ้ามาได้ก็มาบอกกูด้วย
อ๋อ ช่วย ช่วยไม่ได้
กูนี่รีบวางจานเลยสัตว์
เอ้าอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
น้ำน้ำน้ำมาช่วยหน่อย
มาช่วยมาช่วย
ดีนะกูวางจานก่อนละ
บอลโลไทม์บอลโลไทม์
ญี่ปุ่น
บอลโลไทม์
มันไม่ได้นะครับน่ะ
เขากลับไปบ้านเล็กเขากลับไปบ้านเล็ก โดนไล่อยู่บ่อ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูไม่โดนไล่
โอเค เดี๋ยวกูซ่อม มาซ่อมบ้านใหญ่ได้นะ
กูกูไม่เคยโดนไล่กูไม่เคยโดนไล่
มามาวิ่งมาบ้านใหญ่ได้วิ่งมาบ้านใหญ่ได้
มันมันไม่จริงมันไม่จริง
เดี๋ยวกันให้
มันไม่จริงมันไม่ใช่เรื่องจริง
เอาแบงล่างได้อย่างนะอย่างเนาะ
เออเหมือนจะได้แล้วนะ
ข้ามหน้าต่างเลยเอาหน้าต่างเลยเดี๋ยวกูขวาง เขาดักหน้า
หมาเด่นไม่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 เอาอย่างงี้ไม่เอาอย่างงี้ดิ
เอ้า
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
สาดโค้งซะ ว้าย
เออ
น่ากลัวจังเลย
มันนัวอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไฟฉายสองคนรวมพลังรวมพลัง
มามาได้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 
รวมพลังรวมพลัง
เอ้ย
ด้านหลังอ่ะ
เอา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 
เออเอาไม่ไปทางไหนเลยว่ะ
เออ
<laughs> เขาเลือกเดินตรงว่ะ <laughs> ฮุกอยู่ตรงหน้านี่เอง
อะไรครับเนี่ย
เขาไปเขาเขาไปบ้านเล็ก เขาไปเขาไล่กูเขาเดินมาหากูแล้ว
เอาเขาไปข้างล่างได้แล้วเหรอ
เขาเจอกูแล้ว
ไหนวะ ไหนเขาเจอมึงแล้ววะ
เขาเจอแล้วแต่เขาไม่ไล่อ่ะ
อ๋อ
นับไหม
ได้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  แม่แมวเออเอาแม่แมวแม่แมว ถ้าถ้าเขามานี่คือเขาโค้งมาแล้วเจอเลยนะ คือคือแค่วิ่งมาเขาก็ตีได้แล้วอะ ก็แค่โอเค
ไม่ไม่ไม่กูกูกูมีล่องหนอยู่กูมีอมตะกดอมตะได้
อ๋อ ได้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 แมวไม่มองแมวไม่มอง มึงทำอะไรอะ
ไม่ไม่กูกินกินเป๊ปซี่
อ๋อ อ๋อคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันระเบิด กวนตีนกวนตีน
เดี๋ยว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 เรายังซ่อมไม่เสร็จเลย
เขาไล่เพื่อนอยู่ไงเขาไล่เพื่อนอยู่
ไม่เพื่อน
เอ๊ะ ทำไมเพื่อนอยู่เสร็จแล้วอะ
ไม่เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมี perk
มี perk
Decisive Adrenaline Sprint Burst
อ๋อคือเห็นมันอยู่บนหัว
เออ
อ๋อ
กูกวนตีนกูกวนตีนอ่า
เออกวนตีนกวนตีนเออกวนตีน
เอ
อ่า
อเครื่องมีไม่ชอบเออ
<laughs> แต่ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ดูด้วย
<laughs> เฮ้ยแมวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเขาเห็นเนี่ยกูเหรอ เออ
เฮ้ย
ไอ้นี่มันมีของไอ้นี่มันมีของ
เฮ้ย
ไอ้เด็กนี่มันมีของ
สอนบ้างดิสอนบ้างดิ <laughs> โถ่เอ้ยไอ้กาก ดักหน้าดักหน้าดักหน้า ดักหน้า
อ้าวิดีโอเทคไม่
หน้า หน้า
ไม่ไหว
หน้าดักหน้าดักหน้าดักหน้า ดักหน้าดักหน้าอีกที <laughs> ดักหน้าดักหน้า
เอ้า
ดักเอา
เอ้า
ดักหน้าดักหน้า
เอ้าก็เขามีกั้นข้ามหน้าต่างเหรอ
มี
เอ้ามึงวิ่งมาทำไมเนี่ยอ๋อ
กูอยากตามสัตว์โลกอ่ะ
กูโดน ไอ้แล้วกูได้อ่านทำไมอ่ะกูได้อ่านทำไม
กูกวนตีนให้กูกวนตีนให้
ไอ้ไอ้อ๋อกูข้ามครบสาม เออเอา เขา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 มีบอร์ดยากนะ
ไม่บอดไม่บอด <laughs> ไม่ได้เหรอ
รอบแรกไม่ได้ ไอ้เขาไปเครื่องซ่อมเขาไปเครื่องซ่อม ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้นับจากตอนนี้ไป ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ๋อ เห็นไหมนะเหมือนจะเห็นแล้วนะ โอ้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 อย่านะ
วิ่งติดกอง ไอ้น้องชาย
โอ้แล้วเพื่อนสปิน
กูวิ่งติด
เพื่อนสปินเบิร์นมาช่วย
ยังไงวะเนี่ย นี่กูวิ่งติดกล่องอย่างนั้นเหรอ
หมดแล้ว ต้องช่วยแล้วแหละจะเฟสสองแล้ว อะไรคือยืนเฝ้าอ่ะ เฟสสองแล้ว
เฮ้ยเพราะไม่เป็นไรไอ้ผลมึงไปต่อได้เพราะตอนนี้มึงจะไม่โดนแขวนอีกแล้วเว้ย
โอ้แหลกเอาบอลรถทำ
จริงคือคือมึงจะไม่โดน
เบอ
มึงจะไม่โดนแขวนอีกแล้วเว้ย
เออ
คือแบบมึงสามารถแบบเรียกว่าไงอะ แบบ
ลมอีกลม
แบบ <laughs> เฮ้ยกูมีปีกอะกูมี perk ความหวังกูวิ่งเร็วเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้
เร็ว มัน
ช่วยไม่ได้
มันจะครึ่งหลอด <laughs> อยากวิ่งอยากวิ่ง
อ่ะกูมาแล้ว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 
อยากใช้ perk อยากใช้ perk ญี่ปุ่นมาจริงเหรอ มึงมาเหรอ
กูกูล้มให้กูล้มให้
โอ้โหหน้าสะบัดเลยโอ้โห
ไม่ต้อง เนี่ยผ้านี้ก็ได้นะ นี่เนี่ยนะอันนี้ก็ได้อันนี้ใหญ่เนี่ยอันนี้ใหญ่
แพทย์สนามมา
เพชรสนามเหรอเฮ้ยจะเล่นเหรอ
เออเดี๋ยวกูเป็นแพทย์ให้
เฮ้ยเที่ยวกูเลย
แพทย์ต้องชุดเนียน
เออ
ๆเฮ้ย ตอนนี้แพทย์สนามจะเนียนนะครับเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแพทย์สนามนี่กูกันให้ตลอดเลย ซ่อมตัวเองเสร็จเอ้ยเฮีย
แต่ไม่ได้
ปอแปะปอแปะ เดี๋ยวนะเสียงมันคุ้นๆ
ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาคนเจ็บมา
เออ เอาติดอะไร
อะไรอ่ะ
เอาเอา
มาฮิวมาฮิวมาฮิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
อยากรู้ปะ
ไม่อยู่ไหนล่ะกูจะวิ่งไปหา
เออ น้องหมูน้องหมู
วัว ตัวอะไรอ่ะ โอนินี่หว่า
เออเจ็ดสองไอ้ไม่ใช่เจ็ดสองเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเออนั่นแหละไอ้ท่าที่กูเพิ่งฝึกอะ <laughs> นั่นแหละท่านั่นแหละ
มีแท็บมีแท็บมีแท็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเขาแมวมองว่ะ เขามองตลอดเวลาเลย หายมองแล้วหายมองแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหนอะ ขนาดกูอยู่สูงนะกูยังมองไม่เห็นเขาเลย ฮะ แล้วแมวมองเขาอยู่ไหนวะ ฮะ
เฮ้ย
เขาอยู่ไหน
อยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในเมสตลอดเวลา
เอ้าทำไมเขาไปอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่รู้
เพื่อนมาดิ
ทำไมอ่ะ
เขาแปลงร่างได้
เขามี perk เงียบเสียงเหรอ
เอ้า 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 เอ้าแล้วแมวมองตลอดเวลานะแต่อยู่ไหนวะ เอ้าเขาตามกูมาอยู่นี่วะเขาตามมาอยู่นี่วะ
เขาอยู่บ้านเล็กละ เขาอยู่บ้านเล็กละเขาเดินตัดบ้านเล็กไป
เขาตามเอาไม่ตามไม่ตาม
มาฮิวมาฮิวได้
ดูดดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮิวได้แท็กเตอร์บ้านเล็กแท็กเตอร์บ้านเล็ก
แท็กเตอร์บ้านเล็ก บ้านเล็กมีแท็กเตอร์ด้วยเหรอ ดูดเลือดดูดเลือด ขอสักสิบ stack
ไม่ได้ใช้นานเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แมวมอง แมวมองแมวมองแมว
แล้วขึ้นมาอีก step หนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้โห ทำแบบนี้
เขาตามกู
ทำกับผมแบบนี้
เขาตามกูด้วยล่ะ
คือพอดวงมันจะมาน่ะนะ <chuckles> พอดวงมันจะมาด้วยนะ
ชอบอ่ะ
เอ้า
เอ้า เอ้าเอ้า
เอ้า
สตันดิเออ อะไรวะเนี่ย เขาวิ่งตามนะ
กูเนียนกูเนียนกูเนียนกู <laughs> เอาว่ะญี่ปุ่นมัน pro player ว่ะ
จนเขาหมดแล้วนะ
บังให้กูบังให้อยู่ไหนอยู่ไหน
บังใคร
อยู่ไหนครับ
อยู่ในรถเคนอ้าวสวัสดี
สวยครับ ไปครับไปครับ
โอ้ pro player ว่ะ
ไปฮะ นะฮะ
มาตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะเนี่ย
และ
ใช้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 ให้หน่อยเอาไม่ต้องโอเค
เอ้ย
กูขอกูขออันนี้กูขออันนี้กูขอ
เอาไม่ตาเอาหน้าต่างไปเอาหน้าต่างไปเอาหน้าต่างไป เฮ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เขาดักหน้า เอา
เอ้ยเอ้าเอ้าเอาเราจะจะใช้ให้ตัวเองทำไมอ่ะเอ้ามันญี่ปุ่นดักหน้า
เอาเอา เอา เอา เอา
เอาทำไมใช้ให้ตัวเองอ่ะทำไมใช้ให้ตัวเอง
เอา เอา ทำไมล่ะครับ
งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว
ทำ ทำไมล่ะครับ
มันต้องฮิวเพื่อนไม่ใช่หรอเมื่อกี้ หายดีแล้วกูหายดีแล้ว
อะไรล่ะครับ
ไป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 
อะไรล่ะครับอะไรของคุณนะครับ
อะไรวะต้องฮิวมึงไม่ใช่หรอเมื่อกี้ มึงขยับตัวอยู่หรอ
มาเออขยับเมื่อกี้ขยับ แต่
หรอ
ใช่แต่นะ แต่เมื่อกี้กูวิ่งติดมึงนะ เขาเลิกตามกูอะ ไม่ไม่เลิกไม่เลิก
<chuckles> เขาอยู่กับกู
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัทโอเคเขาตามมึงเขาตามมึงเขาตามมึง
คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเกย์
กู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 อยู่ไอ้นี่นะกูอยู่ รถเคนรถเคนเมื่อกี้รถเคนเมื่อกี้
แล้วคือ คือมีฮิวตัวเองอ่ะแต่
ช่วยด้วย
<chuckles> อยู่ไหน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 
บ้านเล็ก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 
อยู่บ้านเล็กบ้านเล็กมาแล้ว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 
ช่วยด้วย อ้าลงไม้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 
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงไม้ลงไม้ลงไม้ให้หน่อย
<chuckles> ไปไหน <chuckles> ไปไหนของคุณนะครับ
ไปแทงหลังไปแทงหลังช่วยดิช่วยดิแทงหลัง
ไปไหนของคุณนะครับรถตามรถตาม
บอลโลทำบอลโลทำเออ
เออ รับให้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 
เอาเรามาเอา
กระโดด เดินอ้าว กระโดดออกมาบังแบบอีสปอร์ต <chuckles>
เอา ได้ว่ะ มันได้ว่ะ
<chuckles>
อีสปอร์ต
แยกกันแยกกันแยกกัน
แยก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 
ขอ ขอแป๊บนึงขอเวลาอยู่ตัวเองก่อน <chuckles>
ได้ได้ได้ฮิวอยู่ฮิวอยู่นี่ ที่ไหนอ๋อเอ้ยเมเทพนี่ว่ะ
เมเทพ <chuckles>
เอาเอา แล้วไปส่ง
<chuckles> เมเทพ เฮ้ยวิ่งสวนมาได้เขาแปลงร่างเขาแปลง
เอ้ยได้อันอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้อันอันนี้อันนี้โปรอันนี้อันนี้กูโปรมากถ้าถ้ากูโปรมากถ้ากูโปรมาก
สวนมาได้สวนมาได้ ยังไม่มียังไม่มี stack The Book สัก stack <chuckles>
เนี่ยเดี๋ยวลงมาเนี่ยฮิวก่อนเลย
โคตรอนาถ
ดูดเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดเลือดก่อนเลยเอาแล้วจนเสร็จ
อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
อ้าวอะดรีนาลีน
นี่คือแผน
นี่เป็นแผนแผนมาแล้วอ่ะ
อุ้ย
หนึ่ง stack
ทำไมดวงดีจังวะ
หนึ่ง stack
โห ไม่มาเลยวะ <chuckles> โห
ประตูอยู่แค่นี้เองนะ
โห เงียบมากเลยอะเสียงเครื่องดังมากอะ <chuckles>
นี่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  moonwalk เฮ้ยเขามาว่ะ
เอาอะ
เขามาเขามา ลงไม้สักทีไป
ล้มไปล้มไปล้มไปเออ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดอย่าเพิ่งเปิดรอรอมันทุบค่อยเปิดรอมันทุบค่อยเปิด
ไม่เคยเปิดไม่เคยเปิด <laughs>
<laughs> เอ้ยหรือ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 มีโมลีวะยืนงั้นคือยังไง
จุกสองคน
ยืนงั้นคือมีโมลี
โนวันเหรอ
เออโนวันพูดดิเอ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว เอ้าจุกเลย
อ้า
โนวันญี่ปุ่นเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
วได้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 ตีเลย
ประตูแล้ว
ตีฉันสิ ตีฉันสิ ตีฉันสิเออ แสบตา
<giggles>
แสบตาแสบตา
ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
เดี๋ยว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  โอ้ออกทันออกทันอู้อู้อู้
อืม <chuckles> เอาว่ะเอาว่ะ